รู้ไหมว่านกชนิดเดียวที่สามารถอยู่เหนืออินทรีได้คืออีกา มันจะคอยขึ้นขี่หลังพญาอินทรีและคอยจิกคอยสร้างความรำคาญอยู่ตลอดเวลา แต่พญาอินทรีจะไม่ตอบโต้หรือโจมตีและเสียเวลาไปตอแยกับมัน เพียงแค่พญาอินทรีกางปีกให้กว้างและบินสูงขึ้นไปอีกเรื่อยๆ และยิ่งบินสูงมากเท่าไหร่อีกาก็จะยิ่งหายใจลำบากได้มากเท่านั้น และเมื่อนั้นมันจะเริ่มถอนตัวและร่วงโดดลงมาเพราะขาดออกซิเจนในอากาศและหมดเรี่ยวแรงที่จะบินนั่นเอง จงเก็บแรงของคุณไว้บินให้สูงๆ อย่าให้ราคาแก่คนที่ชิงชังเรา เดี๋ยวเขาก็จะตกต่ำเพราะทำตัวของเขาเองนั่นแหละ เมื่อนั้นทุกอย่างจะราบรื่นโดยไม่ต้องออกแรงใดๆ ใครจะตัดสินคุณยังไงก็ช่างเขา แคร์คนที่แคร์เราก็พอ ใครไม่มีส่วนกับชีวิตเรา ก็อย่าไปให้ความสำคัญ ไม่มีใครรู้จักเราดีเท่ากับตัวเราเอง จงทำใจ เพราะโลกนี้ไม่มีใครไม่เคยโดนตัดสิน โลกนี้มีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบเรา มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียด มันเหนื่อยเกินไปที่จะทำให้ทุกคนชอบและพอใจเราได้ อย่าให้ราคาแก่คนที่พูดไม่รู้จักคิด อย่าผูกมิตรกับคนที่มองโลกในแง่ร้าย อย่าให้ท้ายพวกคนพาล และอย่าทำงานให้กับคนที่ไม่รู้จักคุณค่าของคุณ วันนี้จากใจอาเซนฟาร์ม สวัสดีครับ